สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูแอล คุณครูกัญญารัตน์วงศ์สวัสดิ์นะคะ คุณครูแอลสอนวิชาดนตรีไทยนะคะ เด็กๆ วันนี้เราก็จะมาเรียนการขับร้องเพลงง่ายๆ เช่นเคยนะคะ วัตถุประสงค์ในการขับร้องเพลงก็คือนะคะต้องการให้เด็กนะคะได้รู้หลักถึงการขับร้องเพลงนะคะ แล้วก็เด็กๆก็สามารถที่จะขับร้องเพลงได้อย่างถูกต้องตามจังหวะและทำนองเพลงค่ะนะคะ เพลงที่จะขับร้องในวันนี้นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆพอจะคุ้นเคยไหมคะ กับ ทำนองเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆ เพลงอะไรเอ่ย โอเคค่ะ เพลงแมงมุมลาย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ คือเพลงแมงมุมลายเนี่ยนะคะ เด็กๆอาจจะคุ้นเคยนะคะ ตอนที่เด็กๆเรียนกับคุณครูอนุบาลใช่ไหมคะ เด็กๆคงจะได้ยินเพลงนี้แล้ว และขับร้องเพลงนี้นะคะ ได้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำสัปดาห์ก่อนได้ไหมคะ ว่าที่เราบอกว่าการขับร้องเพลงให้ไพเราะจะต้องมีหลักในการขับร้องเพลงนะคะ ที่ถูกต้องกี่หัวข้อนะคะเด็กๆสามหัวข้อโอเคเก่งมากเลยค่ะ ยังจำได้อยู่นะคะ หัวข้อแรกก็คือนะคะ เด็กๆจะต้องขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงใช่ไหมคะ แล้วก็ขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามจังหวะนะคะ อันดับที่สามก็คือขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามทำนองเพลงคือระดับเสียงสูงเสียงต่ำนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำปฏิบัติตามขั้นตอนสามข้อนี้เลยกันค่ะเด็กๆคะสามขั้นตอนนี้ก็คืออะไรนะคะเด็กๆ อ่านเนื้อเพลงและศึกษาเนื้อเพลงนะคะ ให้ถูกต้องก่อนนะคะ เมื่อเราอ่านเนื้อเพลงแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำจังหวะให้ถูกต้องด้วยนะคะ เนื้อเพลงก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ เด็กๆคะ เราก็จะต้องอ่านเนื้อเพลงนะคะ ให้ได้ตรงกับจังหวะ เด็กๆเห็นจังหวะที่เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกนะคะ อันนั้นคือการลงจังหวะนะคะ เด็กๆคะ เอาละค่ะ เด็กๆคะ คุณครูแอลจะอ่านเนื้อเพลงแล้วก็ปรบมือตามจังหวะนะคะ เนื้อเพลงให้เด็กๆนะคะ ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆดูก่อนนะคะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฝาหันหลังมาทำตาลุกวาวโอเคไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆทำตามคุณครูนะคะทีละวรรคนะคะเด็กๆอ่านแล้วก็ทำจังหวะตามคุณครูไปทีละวรรคนะคะคุณครูจะอ่านก่อนแล้วเด็กๆก็ทำไมคะอ่านตามทีหลังทีละวรรคนะคะอ่าเตรียมตัวนะคะเด็กๆแมงมุมลายตัวนั้น แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทนฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคาไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตาฝนแห้งไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฝา มันรีบไต่ขึ้นฝาหันหลังมาทำตาลุกวาวหันหลังมาทำตาลุกวาว โอเค เด็กๆพอได้ใช่ไหมคะเอาละค่ะเด็กๆคะ คราวนี้ เราได้เนื้อเพลงละ เราได้จังหวะแล้วนะคะเราก็จะมาเข้ากับดนตรีแต่คราวนี้เดี๋ยวดนตรีจะมาทีหลังเราจะทำไมคะร้องปากเปล่าก่อนนะคะคราวนี้คุณครูจะร้องปากเปล่าให้เด็กๆเนี่ยฟังก่อนนะคะสักสองรอบนะคะโอเคไหมคะเด็กๆโอเคนะอ่ะลองดูนะคุณครูก็บอกว่าขึ้นเสียงคีย์ไหนคีย์ไหนดีนะ แมงมุมลายแมงมุมลายโอเคไหมคะอ้าวเด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาวแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว โอเคไหมคะเด็กๆนี่นะคะประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะคราวนี้เด็กๆลองร้องไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เอาละค่ะเด็กๆตั้งเสียงก่อนนะคะตั้งคีย์ก่อนนะคะ แมงมุมลาย แมงมุมลายเด็กๆทำตามนะคะเด็กๆอย่าลืมที่จะเปล่งเสียงนะคะแล้วก็ต้องร้องให้ชัดเจนและออกเสียงให้ถูกทำนองแล้วก็จังหวะด้วยนะคะพร้อมนะคะเด็กๆพอคุณครูนับหนึ่งสองสามเด็กๆก็ไปเลยนะคะตอนนี้ตั้งเสียงคีย์ก่อนนะคะ แมงมุมลาย แมงมุมลายพร้อมแล้วคะ หนึ่งสองสามแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว เอาละค่ะเป็นไงคะเก่งนะเด็กๆเก่งนะคะเอาละค่ะคราวนี้ เราก็ร้องปากเปล่าแล้วได้ทำนองประมาณนี้นะคะเดี๋ยวคราวนี้ เอ๊ ดนตรีจะเป็นระดับไหนนะเด็กๆต้องทำไมคะต้องระวังนะคะเด็กๆมาฟังนะคะพร้อมกับดนตรีกันนะคะเรามาร้องพร้อมกับดนตรีกันนะคะเตรียมตัวนะคะเด็กๆ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลูกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลูกวาว โอเคเป็นไงบ้างคะเด็กๆถูกต้องเก่งมากเลยขอปรบมือให้เด็กๆนะคะเก่งมากเลยนะคะเด็กคะเอาละค่ะการขับร้องเพลงนะคะเด็กๆก็สามารถขับร้องเพลงได้ทำไมคะสนุกสนานแล้วเด็กๆก็ สามารถนะคะที่จะขับร้องเพลงได้ถูกต้องนะคะเอาละค่ะเด็กๆคะ หลักการขับร้องเพลงที่จะ ถูกต้องเนี่ยเด็กๆเนี่ยก็เอานำไปฝึกบ่อยๆนะคะฝึกซ้ำๆการขับร้องเพลงที่ถูกต้องอย่าลืมนะคะหนึ่งอะไรนะคะ เด็กจะขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อเพลง สอง ขับร้องให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนอง ถ้าเด็กๆทำแบบนี้ฝึกแบบนี้บ่อยๆ เด็กๆก็จะขับร้องเพลงได้ทำไมคะ ถูกต้องและไพเราะและเกิดความสนุกสนาน เด็กๆยังกล้าแสดงออกอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้สมควรแก่เวลานะคะเด็กๆสนุกสนานกันไปพอสมควรนะคะ โอกาสหน้าจะเป็นเพลงอะไรนะนะคะ เราก็จะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องจากกันไปก่อนนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ